สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับเต้ ST Control นะครับวันนี้ก็ยังอยู่กันในเรื่องของมหากาพย์ alarm นะครับอีกเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่กับเจ้าตัว พี เอ็กซ์ เอฟ เก้า นะครับไม่ต้องสงสัยว่าถ้าสมมุติผมเอา พี เอ็กซ์ เอฟ เก้า มาสอนเนี่ยมันจะใช้กับรุ่นอื่นๆของ พี เอ็กซ์ เอฟ ได้ไหมนะครับตรงนี้ผมต้องยืนยันเลยว่ามันใช้ด้วยกันได้นะครับแต่แค่ว่าหน้าตาหรือว่าขนาดอะไรของมันเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่การกดอะไรเนี่ยผมรับรองว่าเหมือนกันนะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่ในเรื่องของ alarm ใช่ไหมครับ alarm ที่ผมจะมาสอนวันนี้จะมีความซับซ้อนนิดนึง ชื่อของมันก็คือ High Deviation Low Absolute Alarm นั่นเองนะครับ จะสังเกตว่า ช่วง High กับช่วง Low จะต่างกันละนะครับทีนี้ การเซต alarm เนี่ยใน ตอนเนี้ยที่เราจะมาสอนกันเนี่ยก็คือมันจะเป็น alarm ที่เขาชื่อว่า Dual Set Alarm นั่นเองก็คือช่วงบนกับช่วงล่างเราสามารถเซตให้ค่าเขามีความแตกต่างกันได้นะครับอ่ะ จะมีวิธีการเซตยังไงและหลักการทำงานของมันเนี่ยจะแตกต่างจาก alarm อื่นๆยังไงนะครับก็ขอให้ทุกท่านติดตามกันดีๆนะครับอย่าพลาดเลยนะพลาดแล้วหลุดแล้วงงรับรองงงแน่นอนนะครับต้องกอใหม่เสียเวลาอีกนะครับอ่ะทีนี้ตั้งใจดูกันดีๆนะครับอ่ะไปดูกันเลยครับ อ่ะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับวิธีการเซต High Deviation Low Absolute Alarm นั่นเองนะครับอ่าวิธีการเซตง่ายมากครับเหมือนดังเช่นทุกคลิปนะครับ อ่าแล้วก็กดเข้าไปที่เจ้าปุ่ม Select ค้างไว้ครับผม จนขึ้น ซี เอช หนึ่ง ขึ้นมานะครับกดเลื่อนลงมาเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บจนถึงคำว่า Alarm ที่ Channel ห้า นะครับเรากด Select หนึ่งครั้งครับผม เข้าไปอ่าอันดับแรกเลยก่อนที่เราจะทำ alarm เนี่ยเราต้องเลือก type ของ alarm กันก่อนนะครับ นะครับอันนี้เขาอยู่ที่ สิบเจ็ด ใช่ไหมเราไม่เอาครับ สิบเจ็ด เราเอา สิบเก้า อ่ากดเลื่อนขึ้นนะ ได้แล้วกด select หนึ่งครั้งครับเลขค้าง นะครับอตอนนี้ type alarm เป็น สิบเก้า ก็คือ High Deviation Low Absolute Alarm นั่นเองนะครับอ่ะกดเลื่อนหนึ่งครั้ง Hysteresis อ่า Hysteresis ผมปรับเป็นหนึ่งเหมือนเช่นทุกคลิปที่ผมทำมานะครับ อ่ะวันนี้พิเศษนิดนึงครับเราจะมาสอนกันในเรื่องของ Delay Time ด้วยนะครับมีหลายๆท่านสอบถามผมเข้ามาเยอะแยะเลยเรื่องของ Delay Time นะครับว่ามันทำงานยังไงใช้งานยังไงนะครับวันนี้ ดี แอล ก็คือ Delay นะครับ อ่าผมก็จะมาบอกนะครับ หน่วยของตัวเลขตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน่วย sec นะครับ หรือวินาทีนะครับ วิธีการเซตกดเข้าไปนะครับ เราอาจจะปรับเป็น สี่ เป็น ห้า ก็ได้ แต่ในคลิปเนี่ยผมปรับแค่ สาม นะ พอเป็นแนวทางพอนะครับ ไม่งั้นคลิปมันจะนานเกินไปนะ มันจะน่าเบื่อ ผมกด select ค้างครับ อ่ะ ได้ละ delay time หมดแล้วครับ อ่ะ เรากดหน้ายิ้มครับ ออกมาข้างนอก อ่า จะสังเกตว่าตอนนี้ type ของ alarm เราเซตเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากด select หนึ่งครั้งครับ ไม่ต้องค้างนะครับ กดทีเดียวพอ มาเซต alarm ดีกว่านะครับ อ่าดูว่าเซต alarm จะมี alarm ให้เซตทั้งฝั่ง low นะครับ แล้วก็ฝั่ง high ด้วยนะครับ อ่า ผมเซต low อ่า low เราเป็น absolute ใช่ไหมครับ แปลว่าเราเซตค่าไหนเขาจะทำงานที่ค่านั้นเลยนะครับ ผมเซต low ไว้ที่ ยี่สิบ แล้วกันนะ ยี่สิบ องศาให้ติดเลย อ่า ดูว่าเขาจะติดให้ผมไหมนะ ฝั่ง high ผมตั้งไว้ที่ ห้า แล้วกันนะครับ ก็คือจะเบี่ยงเบนจากค่า เอส วี ขึ้นไป ห้า องศา ยกตัวอย่างเช่น ดูตามกราฟนะครับ ดูตามกราฟ ถ้าผมเซตค่าของ เอส วี ไว้ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ จะทำให้ alarm ฝั่ง high ติดได้ก็ต่อเมื่ออุณหภูมิขึ้นไปจาก ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส บวกไปอีก ห้า องศานะครับ บวกไปอีก ห้า องศา ก็คือ สามสิบ องศานั่นเอง alarm ฝั่ง high จะติดนะครับ อ่ะ จากนั้นเมื่อผมจะทำให้ alarm ฝั่ง low ติด ทำยังไงครับ ผมก็ทำการลดอุณหภูมิของมันลงมาจนถึง ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ เพราะว่ามันเป็น absolute absolute ก็คือค่าคงที่เลย เซตค่าไหนติดค่านั้นนะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้เราเข้าใจตรงกันแล้วนะ เดี๋ยวเราลองมาดูพฤติกรรมมันดีกว่านะครับ อันนี้สังเกตว่าผมยังไม่ได้กดอะไรนะ ถ้าสมมุติเราให้หน้าจอมันค้างนานๆ เขาจะเด้งออกมาหน้านี้เองนะ อ่ะ โอเค เรามาดูกัน ผมเซต เอส วี ไว้ที่ ยี่สิบห้า องศานะครับ วิธีการเซต เอส วี เซตยังไง ถ้าเป็นของรุ่น พี เอ็กซ์ เอฟ เก้า เนี่ย ถ้าเขามีปุ่ม ปุ่ม shift bit ตรงกลางเนี่ย เรากด shift bit หนึ่งครั้งได้เลยนะครับ ตัวเลขกระพริบแล้วก็ shift เราจะเปลี่ยนตัวไหน กดไป จะเปลี่ยนก็กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเปลี่ยนได้เลยนะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับอ่ะถ้าจะเอาละตกลงแล้วผมกด select หนึ่งครั้งเลขค้างก็จบ นะครับ ผมทำ alarm ฝั่ง high ให้ดูก่อนนะ อย่าลืมนะครับว่าเรามีเรื่องของ delay time เข้ามาเกี่ยวข้อง สาม วินาทีนะครับ หมายความว่าถ้าสมมุติ alarm มันไปถึงค่าองศาที่ผมเซตไว้แล้วเนี่ย เราต้องรอ สาม วินาทีก่อนนะ อ่า contact relay เขาถึงทำงานนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ บวก จาก ยี่สิบห้า ขึ้นไป ห้า องศานะครับ ก็คือ สามสิบ องศาเขาจะติดนะ อ่าผมจุ่มในน้ำร้อนนะครับ อ่า เห็นไหมครับ สามวิ อ่ะเขาจะติดค้าง เห็นไหมครับ ดูสีแดงๆนะ อี วี หนึ่ง อ่ะตัวเล็กนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วย นะครับ อ่ะ ถ้าจะทำให้เขาหายล่ะครับ เรามี hysteresis หนึ่งนะ หมายความว่าถ้าลงมาถึง สามสิบ เนี่ย เขายังไม่หายนะ ต้องลงมาจนถึงเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็คือเผื่อค่า hysteresis ไปด้วย หนึ่ง องศานะครับ อ่า จะสังเกตว่า delay time จะมามีส่วนเกี่ยวข้องเฉพาะตอนที่ alarm กำลังจะติดนะ อ่า ตอน alarm ดับเนี่ย เขาจะไม่เกี่ยวข้องเลย นะครับ อ่า ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเพิ่มอุณหภูมิจนไปถึง สามสิบ องศานะ เดี๋ยวก็รอ สาม วินาทีนะครับ เห็นไหมครับ สาม วินาทีปุ๊บ contact ก็จะค้าง นะครับ ถ้าผมลบอุณหภูมิล่ะ จนถึง ยี่สิบเก้า นะครับ เขาก็จะดับไปเลยนะครับ ถ้าผมลดต่อลงไปอีกจนถึง ยี่สิบ องศา เรามาดูฝั่ง low กันนะครับ ยี่สิบ องศาคือฝั่ง low นะ อย่าลืมนะครับ ฝั่ง High เป็น Deviation ฝั่ง Low เป็น Absolute นะ อ่า เห็นไหมครับ เขาจะนับ สาม วิ เขาก็จะติด นะครับ ทีนี้ถ้าอุณหภูมิขึ้นไปถึง ยี่สิบเอ็ด องศา ทำไมต้องเป็น ยี่สิบเอ็ด เพราะว่าเรามี hysteresis อยู่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ เขาก็จะกลับ ตัด นะครับ อ่ะ ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ ผมจุ่มน้ำเย็น อุณหภูมิเขาก็จะค่อยๆลดลงมานะครับ จนถึง ยี่สิบ องศาปุ๊บ เดี๋ยวเขาก็จะ กระพริบนะครับ สาม วินาทีแล้วเขาก็จะติด อืม เห็นไหมครับ สามวินาทีเขาติดปุ๊บอ่า ยี่สิบเอ็ด องศาเขาก็จะดับ นะครับ อ่าเท่านี้เองครับ High Deviation แล้วก็ Low Absolute Alarm นะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Alarm นะครับ High Deviation Low Absolute Alarm นั่นเองนะครับอ่าสำหรับวันนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ยากเกินที่จะทำความเข้าใจแน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามตั้งใจดูกันดีๆนะ ก็จะดูแค่รอบเดียวก็จะทำได้แล้วล่ะครับอ่า และอีกอย่างหนึ่งผมขึ้นกราฟไว้ให้ด้วย ถ้าดูตามกราฟเนี่ยอ่าก็จะเข้าใจง่ายขึ้นนะ ผมว่าเข้าใจง่ายขึ้นนะกราฟไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับอ่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ เจ้าตัว Temperature Controller หรือว่าสินค้าไฟฟ้าอุตสาหกรรมอย่างอื่นนะครับ ก็สามารถติดต่อบริษัท ST Control ได้นะครับ ที่ช่องทางการติดต่อด้านบนหัวผมนี้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาโทรสอบถามเกี่ยวกับเรื่องทางด้านเทคนิคนะครับผมก็จะมีทีมงานคอยติดต่อให้นะครับอคอยหาข้อมูลให้เพื่อนๆนะครับ รับรองว่าเพื่อนๆจะได้รับคำตอบที่พึงพอใจแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมนะครับทำคลิปสาระดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ผมเต้ ST Control และทีมงาน ST Control ทุกท่านนะครับ วันนี้สมควรแก่เวลาแล้วผมเต้ ST Control ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม